สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามากินก้อยบักหอยค่ะ ลาบบักหอยเชอรี่น้อยกับอ่อมไก่ใส่บักฟักใส่ดอกแคค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ อ่อมไก่ค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งละค่ะพี่น้อง แบบบ้านๆ คือเก่าสไตล์หนูเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดมีสูตรมีหยังดอกค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งนั่นก็คือว่าหนูเฮ็ดจั่งใดกินจั่งใดแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง นี่จ้า แซ่บอีหลีค่ะ ข้าวคั่วนี่หนูสิบ่ตำให้ละเอียดนะคะพี่น้อง ตำพอเป็นเม็ด เวลากินมันสิเคี้ยวกรุบๆ แซ่บค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลาบบักหอยค่ะ ลูกบักหอย หอยเชอรี่น้อยค่ะพี่น้อง เอามาลาบ ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม บักพริกขั่ว โฮยแซ่บค่ะ ถ้ามีมดแดงใส่แฮ่งสิแซ่บคักค่ะพี่น้อง แต่บ่มีค่ะ นี่จ้า แล้วก็นี่ยอดกระถินป้าเพิ่นเก็บมาเมื่อหั้นนี่ค่ะ แล้วก็ดอกแคค่ะ เอามากินกับลาบบักหอยแซ่บๆ ค่ะ นี่จ้า มาค่ะ ทุกคนทุกคนมากินด้วยกันค่ะ